สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel บักโจนาส วันนี้จะพามาดู ไอ ดี Subway ของผมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตามที่เห็นหน้านี้เลยนะครับ สกอร์สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านตัว ละครมี สี่สิบสอง ตัว สเก็ตบอร์ดมี สามสิบสาม อันระยะเวลาที่เล่นเกมนี้ประมาณ เก้า สัปดาห์ ได้อันดับ หนึ่ง ห้า ครั้ง อันดับ สอง สี่ ครั้ง โดเฮาไปเบิ่งโตละครกับสเก็ตบอร์ดในเกมกันเลยไป
Pride Jake. Boombot. Dino. Fresh. Spike. Yutani. Lucy. Tagbot. Ninja. Tasha. Frank. Brody. Miss Maya. Daryl. Super Runner Jake. Super Runner Tricky. Super Runner Fresh. Super Runner Yutani. Pride Miss Maya. Coral. Hallie. Lawrence. Guard King. Jake. Super Runner Fernando. Rain. Pride Yutani. Astra. Cleo. Shark. Queen of Hearts. Sunny Sailor. Beach Pop. Alarm On. twelfth Birthday. Street Grace. Yellow Sub. Jellyboard. Electroshock. Skyrocket. Magneto. Rave Rider. Super Surfer. Camel. Wave Rider. Lumberjack. Hoverboard. Daredevil. Cruiser.
ในส่วนของอัปเกรดนะครับ อัปเกรดผมก็อัพเต็มหมดทุกอย่างแล้วครับ jetpack อัปเกรดเต็มอยู่ที่ ยี่สิบห้า วินะครับ รองเท้าอยู่ที่ สามสิบ วิ ตัวดูดเงินอยู่ที่ สามสิบ วิ แล้วก็ตัวคูณสองอยู่ที่ สามสิบ วินะครับ ในส่วนของคอลเลกชันนะครับ ผมก็ complete ไปแล้ว สาม อันนะครับ สาม อย่างนะครับ ที่ผมกำลังจะทำอยู่คือตัวนี้ครับ มันจะได้เพิ่ม สาม ดาว ที่จะต้องซื้อก็คือตัวสเก็ตบอร์ดนะครับ สามแสนหกหมื่น เหรียญ และนี่คือเจคที่เราเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งในเกมให้ดูกันเลย ไป ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่คือการรีวิวรหัสของบักโจนานนะครับ รหัส Subway ของบักโจนานนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ